นิทานอีสปเรื่องหมีกับฝูงผึ้ง ณ ป่าแห่งหนึ่งมีหมีตัวหนึ่งกำลังหิวโซ เนื่องจากไม่ได้กินอาหารมาหลายวัน ทันใดนั้นเองมันหันไปเห็นรังผึ้งขนาดใหญ่บนต้นไม้ จึงหันไปฉีกกินอย่างตะกละตะกลาม มันเพลิดเพลินกับการกินจนไม่ทันระวังจึงถูกผึ้งต่อย โอ๊ย เจ้าผึ้งพวกนี้ ข้าจะทำลายพวกเจ้าให้หมดเลย เจ้าหมีพูดด้วยความโกรธแค้น มันออกทำลายรังผึ้งทั้งป่าเพื่อเป็นการระบายอารมณ์ เมื่อฝูงผึ้งทั้งหลายเห็นพฤติกรรมของเจ้าหมี ก็รวมตัวกันบินเข้าไปรุมต่อยเจ้าหมีอันธพาล สร้างความเจ็บปวดให้มันเป็นอย่างมาก เจ้าหมีได้แต่ร้องโอดครวญกับตัวเองว่า เพราะความอารมณ์ร้ายขาดสติของตัวข้า ที่ทำให้ต้องมานั่งเจ็บปวดเช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรฟังคำเตือนของผู้อื่นก่อนที่ภัยจะมาถึงตัว